สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับ วันนี้เรามาดูที่แปลงสวยๆกันอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นที่ราบลุ่มใช้คำว่าราบลุ่มนะครับในเนื้อที่8 ไร่นะครับ ผมตั้งอยู่ที่ตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ก่อนอื่นผมจะมาบอกเส้นทางที่จะมาก่อนนะครับเริ่มจากสายใต้ครับ สายใต้ก็มาจากทางนี้ครับทางนี้แหละครับ เข้ามาเนี่ยสายใต้เนี่ยครับมาถึงที่ดินตรงนี้นะครับ242 โลจากกาญจนบุรีมาถึงที่ดินนะครับประมาณ113 โลนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ที่ดินตรงนี้ไปอำเภอทองผาภูมินะครับประมาณ23 โลนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมา ดูที่ดินกันเลยครับผม นะครับปากทางเข้าโอ้ผมลืมบอกไปปากทางเข้าที่ดินเราเนี่ยมันจะตรงข้ามกับ พุน้ำร้อนแล้วก็ น้ำตกผาตาดนะครับจะมาอยู่ข้างที่ดินเรา หน้าทางเข้าเราเนี่ยครับ ทางเข้าเนี่ยแยกเข้ามาจากเส้นหลัก ทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับเข้ามาเนี่ยประมาณ700 เมตรมาถึงที่ดินเลยนะครับผม โอเคนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยครับทางเข้าเนี่ยเขาก็จะมีหมู่บ้านเรียงรายมาถึงที่ดินส่วนซ้ายมือที่เห็นนะครับ จะเป็นร้านค้าอยู่ข้างที่ดินเราเลยนะครับผม คือต้นมะยมเนี่ย เป็นหลักเขตที่เริ่มที่ดินเรานะครับ เนี่ยโดยประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูที่ดิน มาดูหลักเขตนะครับ ข้างตุ่มน้ำเนี่ยครับเนี่ยคือหลักเขตเรา แล้วก็ยาวลงไปนู่นนะครับถึงแม่น้ำเนี่ยประมาณ150 เมตรครับเป็นแนวตรงเข้าไปเลยนะครับผม แนวตรงเข้าไปเนี่ย เฉียดทางที่เห็นนะครับเข้าไปเลย ตก ห้วยเลยครับถึงห้วยครับห้วยลำธารน้ำนะครับ แล้วก็จากต้นมะยมไปนู่นเลยครับ ถึงประมาณเห็นต้นมะพร้าวไหมครับ เนี่ยจากเนี่ยไปนะครับ ประมาณ100 เมตรครับติดทางเนี่ยครับ กว้างเนี่ยครับกว้างประมาณ100 เมตร ยาวถึงแม่น้ำประมาณ150 เมตรนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูแถบ ผมจะเดิน พาดูพื้นที่โดยรอบกันนะครับผม เนี่ยพื้นที่เราก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ถนนเป็นถนนคอนกรีตผ่านหน้าที่ดินประมาณ100 เมตรนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้ามีประปาผ่านนะครับ นี่เลยครับ ท้องฟ้าวันนี้ฝนน่าจะตกนะครับ โอเคเนี่ยพื้นที่เราก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะเลาะข้างทางไปประมาณ100 เมตร ข้างถนนคอนกรีตไปเนี่ยครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดูหน่อย นี่เลย นะจากรถวิโก้ขวามือจอดสีขาวครับ ก็เดินมาเนี่ย ลมแรงครับฝนค่อนข้างจะมีครับวันนี้ ผมก็ต้องรีบถ่ายทำก่อน100 เมตรครับผมติดทาง อ้อผมลืมบอกไปถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับผม หันหน้าเข้าที่ดินเนี่ย นะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับทิศด้านหน้าเราเนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับผม ส่วนขวามือนะครับ จะเป็นทิศเหนือนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นทิศ ตะวัน ทิศใต้ครับ นะครับผม โอเค เนี่ยครับถ้าเราหันหน้าเข้าที่เนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้ครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินทางข้างนอกกันครับ โอเคตอนนี้ยังเห็นขอบเขตยังไม่ชัดเจนนะครับ พื้นที่8 ไร่แปลงนี้นะครับเขาปล่อยให้รกร้างบ้างกันนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ดูแลสักเท่าไหร่มันก็เลยดูรกๆหน่อย นะครับ เขาก็จะปลูกเป็นพวก มะเขือพวก พืชล้มลุกเนี่ยครับเต็มไร่เลย โอเคไป เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าทางซ้ายมือกันแล้วกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะวาดกลับให้ดู นี่เลย แปลงนี้นะครับมันก็จะวิ่งเลาะตามทางมาเนี่ยประมาณ100 เมตรหน้าที่ดินนะหน้ากว้างครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูตรงนี้ นี่เลยครับ เขตเราก็จะมา ตรงดงกล้วยตรงนี้ครับซ้ายมือเนี่ยนะที่เห็นตรงนี้นะครับคือเขตเราแล้วก็จะยิงยาวไปนู่นน่ะ เลยรถ2 คันคู่เลยโค้งไปนะครับไปที่ต้นมะยมที่ข้างต้นนู่นนะครับ100 เมตรตรงนี้หน้ากว้าง100 เมตรครับยาวแถบขวามือติด ห้วยลำธารนะครับ150 เมตรครับผมเรามาดูแถบซ้ายกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูแถบซ้าย นี่เลย พอเราเข้ามาเราก็จะเห็น ว่าเขาปลูกเป็นพืชล้มลุกเป็น ต้นน่าจะเป็นต้นข่า นะครับ ต้นข่าแล้วข้างที่เราซ้ายมือก็จะเป็นแบบนี้ครับ ออกชื้นๆดินที่นี่ก็ออกชื้นๆหน่อยนะเนี่ยนะครับ ดินออกชื้นๆซ้ายมือก็จะเป็น ข้างที่ดินเราเนี่ย แปลงข้างที่ดินเราเขาก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆมากมายเลยครับ ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรบ้างนะครับ นี่ส่วนในที่ดินเรานี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้เลยครับ ถ้ามองออกไปก็จะเป็นแบบนี้ เห็นรั้วคาวบอยนะครับนั่นก็คือทางคอนกรีตที่เราเดินเข้ามาขั้นต้นนะครับ โอเคไป เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูข้างใน นี่เขาก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้อยู่ในเขตพื้นที่เรานะครับต้นอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วส่วนข้างๆนี่เขาก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ นะครับ พอเดินเข้ามาสักนิดนึง สัก45 เมตรนะครับก็จะมีบ้านอยู่ข้างที่ดินเรา ไม่เปลี่ยวครับที่ดินแปลงนี้ก็ไม่เปลี่ยวตามที่ผมพูดข้างต้นว่าเป็นที่ราบลุ่มครับ นี่เลย จากทางมาถึงตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับผมจะแพนกล้องกลับไปที่ เห็นรั้วขาวไหมครับจากรั้วขาวมาถึงเนี่ยครับประมาณ45 เมตรครับผมเป็นที่ราบ เสมอถนนนะครับผม นะครับประมาณ45 เมตรแล้วก็ยาวไปเนี่ยครับยาวไปถึง ต้นกอไผ่ครับ ต้นไผ่ต้นลวกนะครับ ไม้ลวกนะครับที่เห็นเป็นพุ่มๆนะครับประมาณ100 เมตรนะครับ เนี่ย ก็เป็นที่ราบตรงนี้นะครับที่เห็นราบตรงนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ เป็นที่ราบข้างบนเนี่ยก็ประมาณ2 ไร่เกือบ3 ไร่นะครับ ส่วนที่เห็นเป็นไร่มันซ้ายมือนะครับ สักครู่นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นที่ราบลุ่มลงไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เป็นที่ราบลุ่ม ซ้ายมือเราเนี่ยมันก็จะเป็นทาง เป็นทิวต้นไม้นะครับ ล้อข้างที่เราไปเนี่ย มันก็จะแบ่งเขตชัดเจนนะครับ ลงไปถึงห้วยลำธารน้ำเลย ที่จะเสมอถนนก็ประมาณ2 ไร่กว่าๆที่เหลือประมาณ5 ไร่ 4 ไร่กว่าๆนะครับก็จะเป็นที่ราบลุ่น ต่ำลงไปแบบนี้ครับ เนี่ยครับประมาณ8 ไร่ 2 งานขายอยู่ที่5 ล้านครับโฉนดครุฑแดงครับผม สนใจทัก ID Line มานะครับ 0811977446 แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับก็ 0811977446 นะครับคุณเอกนะครับผม สนใจก็ลองทักกันเข้ามาดูนะครับผม เนี่ย ผมว่าคนท่านใดที่มองที่แบบนี้ หรือว่ามีความคิดอยู่ในใจนะครับว่าที่แปลงนี้ถ้ามันเป็นที่ประมาณนี้ทำอะไรได้บ้างผมมองว่าท่านคงมีความคิดแล้วแหละ ว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ที่ผมกล่าวข้างต้นก็คือ2 ไร่ครับ2 ไร่กว่าเนี่ยมันจะเสมอกิฟถนนมาเลยนะครับพอเลยจาก45 เมตรเนี่ยลงมันเนี่ยครับที่เห็นนะครับ เนี่ยมันก็จะออกมาต่ำๆประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะเดินไปทาง ขวามือผมถ้าหันหน้าเข้าที่นะครับ นี่ครับ มันจะต่ำไหมล่ะ ถ้าเรามองไปทางนี้ครับ มันก็จะเห็นทิวภูเขานู่นเลย ภูเขาน่ะ มองเห็นทิวทัศน์นะครับ นู่นแหละครับต้นไม้ใหญ่นะครับถ้าเดินเลยลงไปน่ะก็จะเป็น ห้วยลำธารนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินลงไป นี่ครับ มันจะออกลึกๆต่ำๆเลยแหละครับ ลมแรงนะครับฝนค่อนข้างจะมาแล้ววันนี้ นี่ครับถ้าเลยตรงกล้วยไปเนี่ยมันจะเป็นที่เสมอถนนนะครับ นี่เลย นะครับประมาณ2 ไร่เกือบ3 ไร่ครับ ที่เสมอถนน แล้วส่วนตรงนี้ครับที่เลยตรงกล้วยไปเนี่ย ก็จะเป็นที่ราบลุ่ม ลงไปแบบนี้เลยครับผม เขาปลูกมันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาเดินไปดูอีกแผ่นนะ ดินดีครับแปลงเนี้ยครับดินดีน้ำมี น้ำประปาก็มีครับ น้ำประปามีไฟฟ้ามีครับผม อยู่ในเขตชุมชนครับ นี่เลยครับ สนใจก็ลองชมดูกันนะครับ ชมดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินก็ได้ครับ นี่เลย เอาละเดี๋ยวผมจะเดินออกพาไปดูข้างๆที่กันแล้วกัน นะครับ ที่ตรงนี้มันจะเป็นแบบ ลาบมาประมาณ2 ไร่กว่าเกือบ3 ไร่อีกนิดหน่อยก็3 ไร่ครับที่เหลือก็เป็น ที่ลุ่มนะครับเป็นที่ลุ่มแบบนี้ครับ เป็นที่ลุ่มมองไปไกลๆนู่นก็เห็นภูเขาอะครับ นี่เลย แบบนี้ ประมาณ5 ไร่อะครับ รวมแล้วลาบลุ่มเนี่ยก็เป็น8 ไร่อะครับ โฉนดครุฑแดงนะครับผม โอเคไป เดี๋ยวผมพาไปเดินดู ว่ามันติดห้วยตรงไหนบ้างนะครับ นี่ครับเขามีทางลงให้ ไอทางลงเนี่ยมันเป็นข้างที่ดินเรานะ เพราะข้างในที่ดินเราอ่ะมันก็จะอยู่ตรงนู้น นู่นเลยครับ เขาไม่มีทางลงให้อ่ะ เราก็มาอาศัยทางลงของ ที่ดินข้างๆเนี่ยครับ เดินลงไปแบบนี้ นี่ครับมันจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าเขาทำเป็นบันไดลงอ่ะ มันเป็นที่ชันหน่อยนะครับ ก็เหมือนที่ของเราอะแหละครับเนี่ยที่เราผมเดินอยู่เนี่ยก็ คล้ายๆที่ของเราอะว่ามันลุ่มมัน ลาดลงมาเลยครับผม นี่ครับท้ายแปลงของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่พอเราเดินลงมาแล้วนี่ก็เป็นแบบนี้ครับ นู่นเห็นต้นกล้วยข้างบนนู่นครับ นั่นแหละครับเป็นที่สูงแล้วมันก็จะลาด ต่ำลงมาเนี่ยครับประมาณ5 ไร่เนี่ยครับ นี่ข้างท้ายไร่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วส่วนที่เห็นเป็นต้นไม้สูงเป็นต้นมะพร้าวสูงครับเป็นเขตแดนเราครับผม นะมันก็จะวกกลับเข้ามานะครับวกกลับขวาเข้ามาหน่อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมขึ้น โฉนดให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยที่ดินก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต้นไม้ใหญ่นี้ก็อยู่ในที่เรานะครับเขาเรียกต้นไทรนะครับ เนี่ยมีอยู่3 ต้นนะต้นนี้ต้นหนึ่งนี่2 ต้นนี่3 ต้นนะครับผม โอเค ข้างท้ายไร่เขาก็จะปลูกเป็นถั่ว นะครับ เป็นถั่วแล้วก็เป็น ข้าวโพด แซมบ้างครับ เป็นผักส่วนใหญ่จะเป็นผักครับแปลงนี้8 ไร่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูแม่น้ำกันเลยครับผม ครับผม ผมพามายืนอยู่ท้ายที่แปลงนี้แล้วนะครับ8 ไร่กับ2 งานนะครับขายอยู่ที่5 ล้านครับผม นี่ครับผมมายืนอยู่ข้างท้ายนะ ก็สังเกตง่ายๆครับคือ จากแนวต้นไม้ใหญ่นะครับ เข้าไปทางขวามือนะครับก็จะเป็นที่เรานะครับ แล้วส่วนซ้ายมือเนี่ยมันเป็นที่ของเพื่อนบ้านนะครับผมอาศัยเขาเดินแล้วมารีวิวเพราะมันเตียนนะครับผม โอเคนี่เลยป่ารกๆเนี่ยใช่เลยครับ ก็ มาติดชายน้ำนี่เลยครับ เนี่ยลำห้วยเนี่ยครับผม นี่จะเป็นแบบนี้ครับ ท้ายไร่ก็จะเป็นห้วยแบบนี้ครับ ไอ้ที่เห็นที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ แต่ก่อนเขาเป็นแนวเขาเรียกอะไรนะแนวเขื่อน แนวอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรแนวเขื่อนเก่าอะครับ มันพังมันต้านน้ำไม่อยู่อะครับ เนี่ยน้ำก็จะไหลมาทางนี้ครับ ไหลมาจาก เขาเรียกอะไรนะ น้ำตกผาตาดมาทางพุน้ำร้อนเนี่ยครับก็มาเส้นเนี้ยก็ไหลมาอย่างเงี้ยครับ ท้ายแปลงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำเนี่ยน้ำนี่เขาบอกว่ามันไม่แห้งนะครับ นี่เลย มันก็จะไหลไปเนี่ยครับผ่านข้างที่ดินเรา ท้ายไร่แปลงนี้ก็จะเป็นห้วยลำห้วยเป็นแบบนี้นะครับผม นี่เลย ถ้าเรามองไปเนี่ยครับ มองไปเนี่ยเห็นยอดไผ่ นู่นๆนะครับยอดไผ่น่ะประมาณนั้นน่ะก็จะเป็นแม่น้ำแควน้อยแล้วครับห่างจากที่ดินตรงเนี้ยเขาบอกประมาณสัก200 เมตรก็ลงแม่น้ำแควน้อยแล้วครับผม เนี่ยเส้นเนี้ยห้วยเส้นเนี้ยครับ ไหลลงแม่น้ำแควน้อย นี่เลยที่เราซ้ายมือจะเป็นแบบรกๆนะครับ เนี่ยใช่เลยครับ ก็จะมาเริ่มจาก ต้นไม้เนี่ยต้นไม้คู่เนี่ยครับหลักเขตเรา นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ของเราอ่ะมันก็จะมาเป็นมุมเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับที่แปลงนี้นะครับข้างท้ายก็จะติดน้ำ ไม่เยอะหรอกครับประมาณสัก20 เมตร30 เมตรได้ครับผม นะครับแล้วมันก็หักวกขึ้นไปเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับว่าที่ดินแปลงนี้จะเป็นแบบไหนนะครับผม โอเคใครสนใจแปลงนี้นะครับ ลองพิจารณาไว้ในใจท่านอีกสักหนึ่งแปลงนะครับลองเปิดคลิปแล้วชมดูกันนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาทาง ไลน์ ID ผมนะครับ 0811977446 นะครับ หรือโทรมาโดยตรงมาหาผมเลยนะครับ 0811977446 นะครับผมคุณเอกนะครับ โอเคผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ